สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิตรามณี สุวรรณกูฏ ชื่อเล่นชื่อจีน่า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เลขที่สิบเจ็ดค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอความรู้เรื่องแผนภูมิ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แผนภูมิมีหลายชนิดนะคะ ได้แก่ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ แผนภูมิวงกลม หรือแผนภูมิภาพเป็นต้นค่ะ วันนี้เรานำเสนอแผนภูมิเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ ตัวอย่างหัวข้อแผนภูมิแท่งในวันนี้นะคะ คือ ยอดขายของออนไลน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แกนแผนภูมิแท่งมีทั้งหมดสองแกน ได้แก่แกนแนวตั้งและแกนแนวนอนนะคะ แกนแนวตั้งคือแกนที่บอกยอดของจำนวนขายเป็นบาทนะคะ ส่วนแกนแนวนอนเป็นแกนที่บอกเดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ จากแผนภูมิจะเห็นได้ว่าเดือนสิงหาคมมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาท เดือนกันยายนมียอดขาย สองหมื่น บาท เดือนตุลาคมมียอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และเดือนพฤศจิกายนมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวอย่างคำถามจากแผนภูมินะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง เดือนสิงหาคมมียอดขายมากกว่าเดือนพฤศจิกายน สอง เดือนกันยายนมียอดขายเท่ากับเดือนพฤศจิกายน สาม เดือนตุลาคมมียอดขายน้อยที่สุด สี่ เดือนกันยายนมียอดขายมากกว่าเดือนตุลาคม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เรามาวิเคราะห์โจทย์แต่ละข้อกันนะคะ ข้อหนึ่ง เดือนสิงหาคมมียอดขายมากกว่าเดือนพฤศจิกายน จากแผนภูมิ เดือนสิงหาคมมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาท และเดือนพฤศจิกายนมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาท แสดงว่าสองเดือนนี้มียอดขายเท่ากันนะคะ ข้อหนึ่งจึงผิดค่ะ ข้อสอง เดือนกันยายนมียอดขายเท่ากับเดือนพฤศจิกายน จากแผนภูมิ เดือนกันยายนมียอดขาย สองหมื่น บาท เดือนพฤศจิกายนมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาท จะเห็นได้ว่าเดือนพฤศจิกายนมียอดขายมากกว่าเดือนกันยายน ห้าพัน บาทนะคะ ข้อสองจึงผิดค่ะ ข้อสาม เดือนตุลาคมมียอดขายน้อยที่สุด จากแผนภูมิ เดือนสิงหาคมมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาท เดือนกันยายนมียอดขาย สองหมื่น บาท เดือนตุลาคมมียอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดือนพฤศจิกายนมียอดขาย สองหมื่นห้าพัน บาท แสดงว่าตุลาคมมียอดขายน้อยที่สุดค่ะ ข้อสี่ เดือนกันยายนมียอดขายมากกว่าเดือนตุลาคม หนึ่งหมื่น บาท จากแผนภูมิ เดือนกันยายนมียอดขาย สองหมื่น บาท เดือนตุลาคมมียอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แสดงว่าเดือนกันยายนมียอดขายมากกว่าเดือนตุลาคม ห้าพัน บาท ข้อสี่จึงผิดค่ะ ดังนั้นจากสี่ข้อนี้ข้อสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเดือนตุลาคมมียอดขายน้อยที่สุด จากแผนภูมิเดือนตุลาคมมียอดขายน้อยที่สุดจริงค่ะ จากเนื้อหาวันนี้เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ คือ เราสามารถดูข่าวหรือวิเคราะห์ข่าวที่เป็นแผนภูมิได้ค่ะ ขอขอบคุณคุณครูวินัย อิ่นคำที่ช่วยสอนภาษาไทยป .หก ในยุคโควิดได้อย่างสนุกและทันสมัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอหรือการเรียนแบบออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ